ตอนที่ สี่สิบเจ็ด โลกของผู้หญิงคนหนึ่งบทที่สอง โอเคฉันอาจหมกมุ่นกับเขามากไปนิดนึงมั้งช่วยไม่ได้เขาเป็นเพียงแค่ไม่กี่คนที่มองฉันแตกต่างคนที่โรงเรียนส่วนมากหาว่าฉันบ้าเมื่อฉันเริ่มหมกมุ่นต่อเหล่าพันธุ์พืชมากมาย ฉันเฝ้ามองพืชพันธุ์ต้นไม้ล้มตายจากฝีมือมนุษย์ไม่เข้าใจเลยต้นไม้บางต้นอยู่มาก่อนพวกเราเกิดอีกยืนต้นอยู่กลางป่าลึกพวกแม่งยังอุตส่าห์เข้าไปตัดกันได้ ไม่ได้การฉันต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อปกป้องธรรมชาติระหว่างฉันกำลังเก็บเลเวลฝึกฝนตัวเองช่วงเข้าเรียนประวัติศาสตร์สงครามเวียดนามที่ผู้คนเล่นเผาป่าทำลายพืชธรรมชาติกันเป็นว่าเล่นยกย่องผู้นำระดับสูงจนฉันอยากอ้วก ลูกน้องตายแต่หัวหน้าได้ชื่อเสียงเต็มๆทั้งที่พวกตัวหัวหน้าเองนั่นแหละที่เป็นฝ่ายเริ่มเปิดสงครามนี้แต่ดันส่งคนอื่นไปตายให้เพื่อชนะทุเรศโคตร ฉันเกือบหลับเต็มแก่กระทั่งฉันเห็นใบหน้าลุงโอเวอร์บนหน้าจอสไลด์ภาพทหารอเมริกากำลังเดินทัพออกรบในป่าลึกลุงโอเวอร์เขาสวมชุดทหารแปลกตาจากคนอื่นมีรอยยิ้มพิชิตใจใครหลายคนแขนซ้ายถือโล่สีทองรูปนกอินทรี และชายถือโล่คนนี้คือโซเจอร์บอยวีรบุรุษสงครามในวัย สี่สิบ ปีแห่งหน่วยทหารที่ เก้า ซึ่งเพิ่งบุกชิงเชลยสงครามสำเร็จ ครูประวัติศาสตร์บรรยายดวงตาฉันเบิกกว้างนับปีอายุลุงโอเวอร์ในจอและตอนเจอกับฉันใบหน้าเขายังคงเหมือนเดิมแทบทุกอย่างยกเว้นมีรอยตีนกาเพิ่มเสน่ห์ปรากฏบนใบหน้า ไม่น่าเชื่อฉันฝันเปียกด้วยใบหน้าชายวัยแต่หลักเจ็ดสิบปีบัดนี้ฉันเพิ่งตระหนักรู้ตัวเองมีอารมณ์กับคนรุ่นปู่มาตลอดหรือนี่ เอาเถอะสุดท้ายฉันยังคงจินตนาการหน้าเขาอยู่เรื่อยๆฝึกร่างกายฟิตหุ่นพัฒนาสมองต่อสู้กับกรงขังของโลกจวบจนฉันกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์พันธุ์พืชดาวรุ่งของวงการด้วยวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งในวันปกติแสนสงบสุขนั่นเองซึ่งเหมือนจะสงบสุขเกินไปด้วย ฉันเพิ่งกลับมาจากซื้อหนังสือบังเอิญได้พบเจอกับโจ๊กเกอร์วิ่งไล่ล่าฉันวิ่งหนีมันสุดชีวิตเลยจ้าแต่มันยังวิ่งไล่ตามฉันไม่เลิกฉันในช่วงเวลานั้นผุดไอเดียฆ่าโจ๊กเกอร์ขึ้นขั้นตอนง่ายมากฉันจะแกล้งสะดุดล้มเหมือนนางเอกเจ้าสำออยหลอกล่อให้มันเข้าใกล้ก่อนใช้เข็มพิษที่แอบซ่อนใต้ชายเสื้อแทงแม่ง แผนการคงเป็นเช่นนั้นถ้าอีกฝ่ายไม่เผยตัวว่าไม่ใช่โจ๊กเกอร์ตัวจริงรอดตัวไปนะพ่อคุณแม่เกือบจิ้มไส้แตกแล้ว เราปรับความเข้าใจกันชายคนนี้ต้องการเธอมาเป็นนักแสดง ทีแรกเธอกับปฏิเสธแต่ตำรวจดันมาลากคอเขาไปเสียก่อน ต่อมาพ่อบ้านชื่ออัลบัสมาพบฉันเรื่องชายคนที่ถูกตำรวจลากคอไปเมื่อคืนนามลูนินคือชื่อของเขาละ ทีแรกฉันปฏิเสธเล่นหนังเพราะมันเสียเวลาชีวิตแต่เจอพลังลิ้นโน้มน้าวเลเวล เก้าสิบเก้า บวกบวกเงินก้อนโตระยะสัญญา ห้า เดือนฉันก็จะมีเงินทุนวิจัยต่ออีกยาวๆฉันชั่งใจอยู่นานจนได้ยินประโยคหนึ่งหลุดออกมาจากปากพ่อบ้านอัลบัส คุณไม่เบื่อที่จะต้องทนอยู่ในกรงขังจนไม่กล้าลองออกไปทำอะไรใหม่ๆบ้างเหรอคุณลองใช้ชีวิตแปลกใหม่หน่อยไหม อัลบัสยื่นกระดาษบทหนังให้ฉันอ่านยอมรับพ่อบ้านชราโน้มน้าวฉันสำเร็จแม้ฉันไม่ค่อยเข้าใจบทหนังเท่าไหร่แต่ลองดูได้ นั่นมันเป็นก่อนที่ฉันจะรู้สึกเสียใจมากๆที่ตกลงยอมรับงานแสดงหนังเรื่องนี้ ในกองถ่ายฉันไม่มีปัญหากับใครเลยออกไปทางมีความสุขพบเพื่อนต่างวัยใหม่ๆเพียบยกเว้นกะอีแค่ลูนินผู้กำกับและนักแสดงบทโจ๊กเกอร์ ฉันไม่รู้ใครคิดต่อหมอนี่ยังไงแต่สำหรับฉันเขาคือคนกวนตีนเข้าใจกำแพงความคิดยากโอดรวยวางอำนาจปากเสียชอบแต่งหน้าเป็นตัวตลกมากองถ่ายทุกวันอื่นๆอยากรู้จริงๆเขาเป็นลูกใครยิ่งใหญ่มาแต่ไหน มีหลายครั้งต่อหลายครั้งที่ฉันแสดงได้ห่วยแต่จะว่ากันตามจริงทุกคนแสดงค่อนข้างแข็งเทื่อเขาสั่งหยุดถ่ายตามสมควรแทนที่เขาจะบอกกล่าวและสอนพวกเราบางจุดเขากลับเดินชี้หน้าด่าพวกเราทุกคน ฉันบอกเขาว่าขอเวลาซ้อมหน่อยแต่เขากลับเอาเงินยัดหน้าฉันเหมือนกระหรี่ราคาถูกแล้วสั่งให้ฉันแสดงใหม่จนกว่าเขาจะพอใจ ลูนินเขาเป็นเผด็จการเมื่อเริ่มถ่ายทำหนังไร้ความเห็นใจต่อมุมมองคนอื่นควบคุมแทบทุกอย่างไม่รู้เอาเรี่ยวแรงมาจากไหนสอดได้ทุกตำแหน่งใครไม่เห็นด้วยใช้เงินอัดหน้าลูกเดียว คุณได้นิสัยเสียแบบนี้มาจากที่ไหนฉันถามลูนินประสบการณ์และพ่อห่วยๆของฉันเองเขาตอบด้วยน้ำเสียงกวนตีน จากจะได้ลองอะไรใหม่ๆฉันดันรู้สึกเหมือนถูกกักขังในกรงอีกครั้งห้ามเถียงห้ามขัดขืนต้องเป็นตามที่คนอื่นหวัง ฉันเกลียดความรู้สึกนี้บางมุมลูนินเหมือนพ่อน่ารังเกียจของฉันเขาชอบควบคุมทุกสิ่งที่เห็นแต่กลับควบคุมหว่างขาตัวเองไม่ได้ฉันจำได้ไม่ลืมวันคืนที่เขามักแอบเข้าห้องนอนฉันวัยเด็กเพื่อหาความสุขทางกายยัดเยียดความวิตถารใส่ฉันภายใต้คำสอนคอนมีสถานะเป็นพ่อ ฉันเกลียดมัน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  เขาต้องได้รับบทลงโทษฉันจึงใส่ของบางอย่างให้เขาดื่ม ฮะเดี๋ยวอะไรนะคุณวางยาผมเหรอลูนินหยุดแก้วเบียร์ที่กำลังเตรียมยกขึ้นดื่มทันทีชะโงกมองลงก้นแก้วหาสิ่งแปลกปลอม เอ้าไหนบอกเราจะเปิดทุกอย่างคุยกันแล้วนายจะไม่โกรธไม่เอาเรื่องสักนิดเธอยกเบียร์ขึ้นดื่มสบายสบาย ใช่ก็ตอนนี้เราเปิดทุกอย่างแล้วชนิดแก้ผ้าคุยกันบนเตียงแล้วเนี่ยแต่ผมคาดไม่ถึงจริงๆว่าจะมีเรื่องแอบวางยาเกิดขึ้น หยวนหยวนหน้าไม่มีใครตายนายโอเคฉันโอเคเสมอกัน ให้ตายเถอะลูนินแทบอยากลุกจากเตียงหนีไอวี่โทษโกรธฉันเพราะเรื่องวางยาเหรอไม่ไม่ใช่เรื่องนั้นเขาจ้องมองร่างกายเธอตั้งแต่หัวจรดเท้าแม่งมันช่างดักจริงๆ โอ้ไอวี่เข้าใจความหมายสายตาลูนินทันทีอดีตของเธอมักเห็นสายตาเช่นนี้บ่อยครั้ง สุดท้ายเธอคงถูกมองว่าน่ารังเกียจเหมือนเดิมเธอชินกับมันแล้วถ้าใครรับไม่ได้ไม่เป็นไรยังไงซะเธอก็รับตัวเองได้ก็นี่มันชีวิตเธอ รู้แบบนั้นแล้วนายยังอยากเอาฉันอยู่ไหม ลูนินนั่งค้างไม่กล้าสบตาไอวี่เขาไม่รู้ใจตัวเองจริง เราจะรับได้ไหม คู่รักที่มีตำหนิ ทุกคนจะมองยังไงในอนาคต ใครก็ได้ช่วยให้คำตอบเขาที ตอนที่ สี่สิบแปด เจมี่ กลุ่มรถหรูสีดำจอดล้อมรอบบ้านสองชั้นแสนธรรมดาแถบชานเมืองนิวยอร์ก ในห้องรับแขกกลุ่มชายใส่สูทสีดำเก้าคนยืนล้อมบุคคลสำคัญสองคนที่กำลังนั่งพูดคุยสัญญาจ้างวาน สิบล้านนั่นคือราคาที่ทางเรายินดีเสนอให้แก่คุณโดยเฉพาะ หักภาษีเรียบร้อยพร้อมออปชั่นบริการสาวสวยตลอดทั้งปี คุณคิดว่าไง ชายเสื้อสูทสีแดงผู้เป็นหัวหน้าเอ่ยอย่างร่าเริง ชายวัยกลางคนหนวดเคราเฟิ้มนั่งไขว่ห้างมือขวาลูบหัวเจ้าไซบีเรียนฮัสกี้สีขาว พลางครุ่นคิดถึงสิ่งที่เหล่าชายสูทต้องการ เงียบ ชายเคราเฟิ้มไม่มีปฏิกิริยาใดๆต่อข้อเสนอ ชายใส่สูทแดงจึงกระแอมเล็กน้อยเปลี่ยนท่าทีร่าเริงเป็นแข็งกร้าว คุณไว้ถ้าคุณไม่ยอมรับงานนี้ระวังบ้านคุณหนาวนะครับ แล้วทำไมบ้านฉันถึงหนาว ห้าห้าคำตอบง่ายมากเจ้านายของพวกผมเขาคือเจ้าของบริษัทขายแอร์ คิดดูให้ดีคุณไว้คุณแค่ต้องฆ่าลูกเศรษฐีคนเดียว ซึ่งอ่อนแอไร้ทางสู้ระวังกับอีแค่พวกคนในคฤหาสน์แต่นั่นคงไม่เกินมือคุณมากห้าห้าชายสูทแดงยื่นรูปลูนินให้ดู พอชายเคราเฟิ้มเห็นถึงกับระเบิดเสียงหัวเราะห้าห้าทำเอาพวกชายสูทงงจู่ๆชายผู้เงียบขรึมหัวเราะทำไม คุณไว้ ปัง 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 รูกระสุนปรากฏบนหน้าผากชายสูทดำทั้งเก้าในฉับพลันโดยไม่เปิดโอกาสให้พวกเขาต่อสู้กลับเลย มันไวมาก ชายใส่สูทแดงนั่งแข็งค้างดวงตาเบิกโพลง ไม่เข้าใจ เกิดอะไรขึ้น ให้ตายสิลูกชายฉันมีคนไม่ปลื้มเพียบสงสัยต้องกลับไปสอนวิถีชายแท้ให้มันบ้างแล้วมั้งนี่ แย่แย่ชายเคราเฟิ้มสบถกล่าวกับตัวเอง พลางวางปืนลง ลูกชาย คุณไว้คุณรู้ไหมว่าเพิ่งทำอะไรลงไป ชายสูทแดงยังใจแข็งกล่าวถามอย่างใจเย็น มือล้วงกระเป๋าเตรียมกดโทรศัพท์ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ แต่ขณะที่เขามัวมองโฟกัสกับแค่ร่างชายเคราเฟิ้ม เจ้าไซบีเรียนฮัสกี้สีขาวก็กระโจนโผล่กัดคอหอยเขาจังๆชนิดฝังจมเขี้ยวกัดฉีกเลือดกระเซ็นอาบโซฟา ลูนินพอแล้วลูกกลับมาหาพ่อนี่มา เจ้าลูนินสี่ขารีบฟังคำสั่งวิ่งกลับเข้าสู่อ้อมแขนชายเคราเฟิ้ม ห้าห้าทำดีมากเด็กดีของพ่อเอิ่มสงสัยพ่อแสนดีคนนี้ต้องไปทวงสัญญากับไอ้คนที่กล้าพนันอะไรก็ตามต่อคนตระกูลเคนอไว้แล้วคิดชักดาบหนีพี่ชายแกมันใจดีเกินจำไว้ถ้ามีคนคิดผิดคำพูดมันจะต้องจบไม่สวย เข้าใจนะห้องรับทราบครับพ่อลูนินสี่ขาพยักหน้าขึ้นลงดีไปกันไปทวงสัญญาช่วงเวลากลางคืนประเทศฝรั่งเศสหลังหนังแบทแมนเรื่องใหม่เข้าฉายทั่วโลกสองวัน เจมี่อดีตนักแสดงโจ๊กเกอร์ที่ดีที่สุดนั่งร้องตะโกนว่าไม่จริงใช่ไหมคะแนนรีวิวเศษเก้าส่วนสิบและรายได้เปิดตัวฉายทั่วโลกแค่สองวันทำเงินแต่หลักกว่าแปดสิบล้านถามจริง เขาจิกผมบนหัวตัวเองเมื่ออ่านข้อมูลสถิติบนหน้าจอคอมพิวเตอร์หลายเว็บไซต์บอกไปในทิศทางเดียวกันเกือบหมด คอมเมนต์ผู้ชมหลังดูหนังอ่านี่มันสุดยอดโจ๊กเกอร์เกิดมาผมเพิ่งเคยได้ชมอะไรแบบนี้จู่ๆมุมมองโลกของผมมันเปลี่ยนไปตลอดกาล ผู้หญิงจูบกับผู้หญิงสังคมมองว่าน่ารักแต่พอฉันจูบกับเพื่อนผู้ชายแสนรักของฉันสังคม สังคมกลับมองว่าฉันเป็นเกย์ไม่แฟร์เลยฉันต้องการโลกที่โจ๊กเกอร์จะสร้างเฮ้ยเฮ้ยพวกเราลืมอะไรกันหรือเปล่าวะเจมี่ไงเขาพนันว่าจะตัดไข่ตัวเองถ้าหนังเรื่องนี้ดังนี่ฉายแค่สองวันเราก็ได้คำตอบกันแล้วดังไม่ดังแค่สองวันนะเนี่ย ไม่อยากคิดหนังฉายจบจะทำรายได้เท่าไหร่คอมเมนต์ด้านบนฉันเห็นด้วยไปทวงสัญญากันเชี่ยเชี่ยเจมี่เหงื่อแตกอาบทั่วตัวรีบเข้าช่องทางสื่อออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับตัวเองแล้วไล่ลบทุกโพสต์ที่เคยพิมพ์ท้าทายหรือสบประมาทเอาไว้ ไม่เขาจะไม่ยอมเสียไข่เด็ดขาดเขายังมีอนาคตและสาวสวยมากมายให้เสพสมเขาไม่ยอมมาจบลงแค่นี้แน่ แม้เขาพยายามลบมันมากเท่าไหร่แต่เหล่าแฟนคลับไม่ได้โง่พวกเขาเดากันได้เจมี่กำลังชักดาบผิดคำท้าปิดโซเชียลมีเดียหนี แฟนคลับจึงรีบรวบรวมข้อมูลภาพหน้าจอที่เคยแคปไว้นำออกมาแฉ พร้อมแคปชั่นตัดไข่เจมี่ตามหลอกหลอนเจมี่ยิ่งกว่าวิญญาณตามติด สุดท้ายเจมี่จึงไม่มีทางเลือกพิมพ์โพสต์ขอโทษที่เคยพูดจาว่าร้ายเพราะรู้เท่าไม่ถึงการอีกอย่างเขาแค่ท้าขำขำเอง พ่อแม่เจมี่รีบเข้ามาดันโพสต์บอกว่าลูกฉันเป็นคนดี ทว่ามีหรือแฟนคลับโจ๊กเกอร์ที่ติดเชื้อบ้ามาแล้วว่าจะยอมไม่มีทาง เราต้องการไข่เจ้าเท่านั้นสงครามทวงสัญญาโลกออนไลน์ร้อนระอุตามล่าไข่เจมี่ทั่วทุกช่องทางบีบให้เจมี่จำต้องตัดช่องทางทำมาหากินตัวเองโดยการปิดสื่อโซเชียลมีเดียตัวเองทั้งหมด ฮูรอดสักทีเจมี่เริ่มวางแผนในหัวเขาอยากให้เรื่องนี้ผ่านไปก่อนค่อยกลับเข้ามายุ่งเกี่ยวกับสื่อออนไลน์ใหม่ไม่นานทุกคนคงลืมเรื่องคำท้านั้นสังคมออนไลน์อาจมองเขาหนักสุดเป็นคนผิดคำพูดแต่ถึงงั้นเขาแค่เสียหน้าแต่ไม่เสียไข่นี่ แล้วอีกอย่างเขาอยู่ฝรั่งเศสคงไม่มีแฟนคลับโจ๊กเกอร์ตามมาเอาไข่ถึงนี่ได้หรอกฉะนั้นรอทุกคนลืมทุกอย่างก็จบลงเขานี่มันอัจฉริยะจริงๆฮ่าฮ่า ระหว่างที่เจมี่นั่งหัวเราะอยู่คนเดียวได้มีบุคคลปริศนายืนเฝ้ามองเขาอยู่จากระยะไกล โดยชายผู้จ้องมองเขามาพร้อมหมอผ่าตัดส่งตรงจากประเทศไทย ไข่แกไม่รอดแน่เพื่อน้องชายฉัน